เอาไฟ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 ให้เฮาลันให้เฮาลันเสาแสแว่นดำจ้า
หนึ่งหนึ่ง
ไม่ครบ
หนึ่งวัน
ติดต่อโทรมาเบอร์นี้นะครับ ดูแล้วกลับแต่คุณแก่นะดูแล้ว
เอาอีกเบอร์หนึ่งครับ
ห้อง บ้านเลขที่ร้อยแปดสิบ
หลาย
ห้องสุดท้าย
เอาเรือครับเรือครับเข้าฝั่งครับเข้าฝั่งครับเข้าฝั่งเลยนะครับเรือ
รีบครับ
อาจจะเป็นปล่อยผู้ยิงนะครับอ่ารีบเข้าเลยรีบเข้าเลยพี่น้องเออเอาแอบแอบแอบเร็วเร็วเร็วอย่าให้อย่าให้แอบแอบ
มีเรือสองลำ
แอบซ้ายแอบซ้ายอย่าให้เครื่องเร็วเร็วเออไม่ใช่จะพลิกแอบบอกบอกบอกกันบอกกันโอ้ยเราน้องจับเราน้องมาดี
เราแอบอยู่แอบอยู่ก่อนแล้วก็เอาเอา ขอบใจพี่น้องน้องพี่น้องฝั่งซ้ายกันเราคุณแกกลับบ้านเอาเอาน้อยกัน หากผู้ใดผู้สาวก็ต้องกลับก็ได้
มาแล้วครับโดนไปแล้วครับโดนว่า
เที่ยวนี้จะปล่อยมันตามกติกา จริงหรือไม่อย่างไรครับเดี๋ยวได้ดูแน่ จับคนทิ้งเอาไว้
ดูร่องน้ำหนึ่งนะเปิดเครื่องครับวันดับปึ้งนะครับ ลองสองนี่เปิดเครื่องด้วยวันออก
เรียบร้อยไม่น่าจะมีพลาดเที่ยวนี้เป็นเรือคู่ชิงชนะเลิศชิงถ้วยพระราชทานคุณกระบอกหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันธวดี เที่ยวนี้ออกมาดูว่าระหว่างเรือระหว่างเรือสาวสวยปิยนุชเจอกับใครเจอกับจักรนารายณ์จักรนารายณ์เดินทางมาไกลกับจักรพลพิสัยไล่บนไล่ไปไล่กันมาอยู่ขนาดนี้บอกว่าน่าจะถูกกติกาแน่นอนบอกว่าจักรนารายณ์อยู่ร่องน้ำที่สองเราจะไปไหนมันจะไปไหนจะแซงหนีดูว่าสาวสวยปิยนุชจะไล่บนไล่ไปไล่ขยี้ทันหรือไม่
มันอยู่ร่องไหนกันเนี่ย เอาอยู่ร่องไหน
เป็นไปอยู่
มันคือตีโค้งหลัง
จะแซงได้หรือไม่ไล่เปิดได้หรือไม่ได้เอาละเว้ยก่อนของของเก็บได้เดี๋ยวนี้สาวสวยปิยนุชสาวสวยปิยนุชจากบ้านเราที่อำเภอบุงคาบุงคาบุงคาเจอหนองคายหนองคายบึงกาฬหนองคายบึงกาฬใหญ่ว่าจะตีตัวรถทันหรือไม่ทันจากดาราจะได้ดีจะตีพ้นหรือไม่พ้น ไหวหนูรักขนาดนี้บอกว่าจากดาราน่าจะได้เปรียบน่าจะได้เปรียบอยู่หลายขุมเว้ยว่าแล้วจากดาราจะไปแล้ว สาวสวยคนที่จะไม่เดินจะบุกคาจะเหลือประมาณ ไม่ทันไม่ทันดูแล้วขณะนี้บอกว่าจากนาลายเริ่มจะไปมันจะเปิดไปไปไปแรงแรงหนีแล้วโว้ย
พายแรงแรงหนีแล้วลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาจึงจะจับแม่จักรนารายณ์บอกว่าลอยหน้าลอยตาอย่างไร
แล้วแล้วดูแล้วขณะนี้ดูขณะนี้บอกว่าสาวสวยปิยนุชจากบ้านดอนจิกดูแล้วบอกว่าน่าจะไล่ไม่ทันวางไป้บอกให้จากนารายบอกว่าดูเนี่ยจากนารายปักไกลไว้ดูแล้วน่าจะน่าจะมาไกลน่าจะมาไกลจากเสา
มาดู อ่า ได
สระบุรีนั่นแหละไว้แล้วก็ปล่อยให้เรือจากนารายควงแขนสาวสวยปิยนุชนำเรือไหลเข้าเส้นชัย
น่าร้ายน่าร้าย แม่ สาวสวยพี่ยืนนฮะอ่ะก็คงจะยอมสยบราบคาบนะฮะอ่ะ